เผยชื่อโละแข้งเชลซียกขโยงในตลาดซัมเมอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นข่าวคราวในการปล่อยนักเตะกันบ้างครับ ฟังข่าวคราวของพอตเตอร์มาแล้วทุกวันอาจจะรู้สึกละเหี่ยใจนะครับไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทียังไงบอร์ดก็ไม่ปลดก็เชียร์กันต่อไปนะครับผมก็ตามนั้นกันไปนะครับเอาละครับสิ่งที่อยากจะบอกนะครับผมก็คือว่าวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนักเตะที่มีโอกาสย้ายออกไปกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงครับผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมของเชลซีครับยี่สิบสี่นัดชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้ไปเก้านะครับก็ชนะเพียงแค่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบห้าโคม่านะครับผมส่วนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเตะไปเจ็ดนัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองยิงสิบเสียห้านะครับผมก็ถือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังใช้ได้รอเจอกับดอร์ทมุนด์ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าผลงานครับเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเกมในบ้านเชลซีเป็นอย่างไรฤดูกาลนี้ครับเตะไปทั้งหมดตอนนี้สิบเอ็ดนัดครับชนะห้าเสมอสามแพ้สามยิงสิบสามเสียแปดครับแต่นอกบ้านโคตรโคม่าครับเตะไปแล้วสิบสามนัดครับชนะสามเสมอสี่แพ้หกครับยิงได้สิบเสียไปถึงสิบเจ็ดเรียกว่าโคม่าหนักๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเชลซีไม่ชนะใครในลีกมาแล้วถึงห้าเกมติดครับเสมอสามแล้วก็แพ้สองครับทำให้นะตอนนี้เนี่ยคุกรุ่นอย่างมากครับอนาคตของแกรมพอตเตอร์นะครับผมแล้วก็ตอนนี้โปรแกรมต้องบอกว่าเจอลีดส์เจอเลสเตอร์เจอดอร์ทมุนด์เจอเอฟเวอร์ตันวิลล่าเจอลิเวอร์พูลยังมีรออีกเยอะทีเดียวนะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงนะครับว่าอนาคตของเรานักเตะเชลซีเนี่ยที่มีโอกาสที่จะถูกปล่อยมีใครกันบ้างมาดูกันได้เลยนะครับผมคนแรกครับคือมาเตโอโควาซิชนะครับผมคนนี้ต้องบอกว่า เสียงเริ่มแตกครับบางคนบอกว่าสภาพร่างกายไม่ได้แล้วลงสนามก็ไม่ค่อยบ่อยจะเก็บไว้ทำไมแต่ผมบอกเลยนะครับว่าแดนกลางอย่างโควาซิชหายากครับแต่ปัญหาของโควาซิชคือเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็พละกำลังนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยโควาซิชจะเล่นได้ไม่ค่อยเต็มแมตช์นะครับผมแล้วก็หลังๆนี่มีการบาดเจ็บบ่อยมากๆนะครับคือถ้าโควาซิชอยู่ในสภาพที่ฟิตสภาพที่พร้อมเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่โหไว้ใจได้และก็ดีมากๆครับแต่ปัญหาคือโควาซิชเนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปีกับเชลซีเท่านั้นและก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวคราวว่าอาจจะปล่อยตัวโควาซิชออกไปจากทีมและก็ล่าสุดครับแมตต์ลอกับเจมส์ดักเกอร์ครับผู้สื่อข่าวเทียหนึ่งจากเทเลกราฟเนี่ยก็รายงานว่าแมนซิตี้ครับต้องการตัวมาเตโอโควาซิชคนนี้ไปร่วมทัพนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นซัมเมอร์หรือว่ารอมกราคมหรือรอเซ็นฟรีอย่างไรก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวคราวว่าทางเชลซีเองก็มีโอกาสปล่อยโควาซิชด้วยแล้วค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงเพราะสัญญาใกล้จะหมดนั่นเองนะครับผมต่อมาก็คือปีแอมลิกโอบาเมยังครับต้องบอกว่าโอ้โหฤดูกาลนี้อย่างโคม่ากันเลยทีเดียวนะครับผมโอกาสลงสนามเนี่ยน้อยมากนะฮะรวมไปถึงเกมล่าสุดที่กับสเปอร์เนี่ยลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ชื่อในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่มีตอนแรกมีข่าวคราวว่าจะย้ายไปที่ แอล เอ ในลีกของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็ไม่ได้ย้ายครับคือตอนนี้เปียร์เอเมริกโอบาเมยังเนี่ยใช้คำว่าย้ายแน่ๆแหละครับผมเพราะว่าย้ายมาเชลซีเนี่ยกะมาร่วมงานกับทูเคิลแต่ทูเคิลย้ายไปแล้วไม่อยู่ในแผนการทีมของพอตเตอร์โอบาเมยังก็เลยหมดอนาคตกลายเป็นเบอร์เก้าที่สุดอาถรรพ์อีกหนึ่งคนนะครับต่อมาคือคริสเตียนพูลิซิชนะครับนักเตะคนนี้สัญญาก็ใกล้หมดเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ประเด็นหลักๆครับคือพูลิซิชเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เจ็บบ่อยมากๆนะเรื่องของฟอร์มก็เรื่องนึงคือไม่ค่อยดีแหละหลังๆแต่อาการบาดเจ็บเนี่ยเจ็บแบบหนักๆนะครับแล้วก็มีข่าวคราวว่าต้องการปล่อยที่สามสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งก็ต้องบอกว่าสามสิบห้าล้านปอนด์มันอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่านักเตะเจ็บบ่อยสัญญาก็ใกล้หมดเพราะฉะนั้นครับพูลิซิชเนี่ยดูแล้วน่าจะย้ายแน่ๆครับต่อมาครับคือลูเบนลอฟตัสชีครับล่าสุดครับเป็นการรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมว่า เอ ซี มิลานครับพร้อมจะคว้าตัวลูเบนลอฟตัสชีแต่ปัญหาคืออะไรครับค่าตัวไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือค่าเหนื่อยครับปัจจุบันเนี่ยรูเบนลอฟตัสชีรับค่าเหนื่อยที่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และถ้าจะย้ายไป เอ ซี มิลานค่าเหนื่อยแบบนี้ไม่มีทางได้อย่างแน่นอนครับส่วนลอฟตัสชีเนี่ยสัญญาก็ใกล้หมดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครับประเด็นหลักๆเลยเนี่ยปัญหาตอนนี้ของเชลซีคือรูเบนลอฟตัสชีเนี่ยถ้าย้ายมีโอกาสย้ายแต่ค่าเหนื่อยต้องเคลียร์กันให้ได้นะครับแต่ถ้าขายชีกไปปัญหาคือเรื่องของ homegrown ครับเพราะ homegrown เนี่ยเชลซีเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีแต่ก็มีข่าวคราวว่าจะปล่อยนักเตะ homegrown ออกไปด้วยเหมือนกันนะครับส่วนชีกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนต้องการให้ปล่อยอยู่แล้วครับ ต่อมาครับคือเอดูอาร์เมนดี้ครับนายด่านชาวเซเนกัลนะครับสัญญาก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใครเหลือสัญญาปีสองปีเนี่ยเชลซีพร้อมจะปล่อยถ้าดูแล้วเนี่ยอนาคตไม่น่าจะโอเคฝีเท้าดูแล้วค่อนข้างมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนครับเอดูอาร์เมนดี้ครับมีปัญหาในเรื่องของการผ่าตัดที่มือนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เสียมือหนึ่งให้กับเกป้าไปแล้วแล้วก็ฟอร์มหลุดอย่างมากครับในบอลโลกเนี่ยเมนดี้ฟอร์มก็หลุดเหมือนกันในเกมให้กับเชลซีก่อนบอลโลกจะเตะเนี่ยก็ฟอร์มหลุดไปแล้วเหมือนกันคือฟอร์มตอนที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกอะไรพวกนี้เมนดี้ฟอร์มแบบนั้นไม่ได้อยู่อีกแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวคราวว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญากับสโมสรและสโมสรก็อาจจะปล่อยเมนดี้ออกไปเพราะฉะนั้นเมนดี้มีโอกาสย้ายค่อนข้างสูงครับต่อมาคือราฮีมสเตอร์ลิงครับอันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลือเลยก็ต้องกรองกันหนักๆนะครับผมเพราะว่าสเตอร์ลิงเองเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาค่าตัวแบบโหหลัก สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับมีข่าวคราวว่ามิเกลอาร์เตต้าครับต้องการคว้าตัวสเตอร์ลิงคนนี้ไปร่วมทัพนะครับผมแต่ว่าเป็นการรายงานจาก เก้าสิบ มิลก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องกรองหนักๆครับแต่ถามว่ามีโอกาสขายไหมมันก็เป็นไปได้เลยครับแต่ต้องบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยก็ยังพอมีความวูบวาบอยู่บ้างนะใจจริงๆเนี่ยก็อยากให้เก็บสเตอร์ลิงเอาไว้นะครับผมต่อมาคือเบนชีเวลนะครับผมสัญญาเนี่ยก็ถามว่าเหลือประมาณสักสองปีมีโอกาสย้ายไหมก็มีเลยครับซิตี้ก็ต้องการตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ประเด็นครับคือเบนชีเวลเนี่ยคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเชลซีณเวลานี้ถ้าปล่อยไปผมบอกเลยว่าเสียค่าโง่อย่างแน่นอนแล้วก็ได้ homegrown ด้วยนะครับเพราะว่าเขาคนนี้คือคนอังกฤษนั่นเองครับต่อมาคือเมสันเมาส์นะครับผมเมสันเมาส์เนี่ยสัญญาใกล้หมดแล้วนะครับผมจะหมดในซัมเมอร์หน้าและก็มีข่าวคราวว่าตกลงสัญญากันไม่ได้ นะฮะเพราะเมาท์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยราวๆ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น เลยเดียวครับแต่เชลซีเนี่ยไม่ต้องการที่จะต่อในราคาขนาดนั้นแล้วเมาท์ก็ฟอร์มตกด้วยครับแล้วก็มีข่าวคราวว่าพวกแมนยูแมนซิตี้อะไรพวกนี้ต้องการตัวเมสันเมาท์เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมาท์ถือว่าเจียนอยู่เจียนไปครับว่าจะอยู่หรือจะไปถ้าตกลงสัญญากันไม่ได้เมาท์ก็มีโอกาสย้ายครับต่อมาคือฮาคิมเซียกคนนี้ใช้คำว่าย้ายชัวร์ๆครับเมื่อตลาดมกราคมที่ผ่านมาไปรอที่ปารีสมาแล้วครับสุดท้ายไม่ได้ย้ายทำให้มกราคมเนี่ยก็เลยอยู่กับเชลซีต่อไปยาวๆจนจบฤดูกาลแต่ถ้าถามว่า ซัมเมอร์ย้ายไหมฮาคิมเซียกย้ายแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าใจเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับเชลซีแล้วด้วยนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับอีกหนึ่งคนครับที่มีโอกาสย้ายตั้งแต่มกราคมแต่ก็ไม่ได้ย้ายครับจะอยู่กับเชลซีต่อไปแต่ดูแล้วน่าจะย้ายค่อนข้างที่จะแบบให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกับสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นตัวสำรองมากกว่าและเหมือนกับว่าไม่เข้าแผนของแกรมพอตเตอร์อีกด้วยนะครับต่อมาครับคือคาริดูคูลิบาลีนะครับผมฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกค่อนข้างมีปัญหาครับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าพอเล่นได้แต่เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาพอสมควรอายุก็เริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลังๆเนี่ยเล่นหลุดบ่อยแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานในสนามไม่ค่อยดีแล้วก็ถือว่ามีโอกาสถูกปล่อยตัวค่อนข้างสูงแล้วก็คูลิบาลีครับเขาคนนี้เนี่ยรับค่าเหนื่อยเป็นอันดับสองของเชลซีณเวลานี้ครับราวๆ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ต้องบอกว่าค่าเหนื่อยของคูลิบาลีเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับแล้วก็ถ้าปล่อยอ่าคูลิบาลีไปเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโอ้โห อาจจะช่วยในเรื่องของเคลียร์สล็อตเพดานค่าเหนื่อยได้เยอะเหมือนกันไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคูลิบาลีคนนี้ครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะก็ตกปีละ สิบห้าล้านสามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อปีเลยนะครับนะฮะต้องบอกว่าคูลิบาลีเนี่ยค่าเหนื่อยไม่ธรรมดาจริงๆถ้าปล่อยไปอาจจะเป็นการเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยก็เป็นไปได้นะครับต่อมาครับคือทางด้านของเซซ่าอาร์สติเกตาครับต้องบอกอย่างนี้นะว่ากัปตันเดฟเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะไม่ได้หมดในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้และกัปตันเดฟเองเนี่ยรู้เลยครับว่าก็เป็นนักเตะที่อาจจะถูกปล่อยออกไปเพราะว่าก็โรยราไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันครับต่อมาครับคือไคฮาแวร์ตครับมีโอกาสที่จะถูกปล่อยออกไปเพราะว่าสัญญาเหลือน้อยแล้วก็ฟอร์มไม่ปังนะครับซึ่งฮาแวร์ตเองเนี่ยถามว่ารับค่าเหนื่อยอยู่กับเชลซีสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าฮาแวร์ตเองเนี่ยก็รับค่าเหนื่อยที่ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแต่จากฟอร์มการเล่นแบบนี้ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่อยู่กับเชลซีต่อไปอาจจะมีการซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่หรือเตะเข้ามาแทนที่ก็เป็นไปได้เหมือนกันทำให้เห็นนะครับว่าตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เชลซีค่อนข้างจะโละนักเตะเยอะมากๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะคิดเห็นอย่างไรครับกับรายชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดอยากให้เก็บใครไว้อยากให้ขายใครก็คอมเมนต์มาได้ครับแต่นี่ถือว่าเป็นการโละแข้งเชลซียกขโยงในซัมเมอร์กันเลยทีเดียวนะครับอยากขายใครอยากเก็บใครไว้อยากได้ใครมาใหม่คอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันนะกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ